สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ อีกคลิปหนึ่งนะครับ จากบริเวณเมืองเก่าสุโขทัยนะครับ เขื่อนสิริพงษ์ นะฮะ ช่วงนี้น้ำกำลังเยอะสมควรนะครับ โอ้มีเรือเหล็กด้วยนะครับ ก็กั้นเก็บน้ำให้อยู่ในช่องเขาครับ
ในน้ำ
เป็นการชลประทานในสมัยสุโขทัยใช้
เอ่อเป็นเป็นเอ่อจริงๆแล้วตรงนี้คือมัน คือมันเป็นช่องเขาเหมือนเป็นแหล่งรับน้ำทางธรรมชาติของเมืองสุโขทัยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยข้างในลึกๆเนี่ยในหลวงรัชกาลที่สี่เคยมาเสด็จมานะครับข้างในเขาเรียกว่ามีโซกพระร่วงเป็นโซกลำน้ำสาขาโซกคือลำธาร
อืม อืม อ๋อโซกเรือครับ
โซกคือลำธารนะครับโซกพระร่วงรองพระขันโซกพระร่วงพม่ารับหอกโซกชมพู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ในหลวงรัชกาลที่สี่สมัยนั้นเป็นเป็นเป็นพระภิกษุมาก็ยังพูดถึงแหล่งน้ำในเมืองสุโขทัยนะครับน้ำมันถูก ไหลรวมลำธารจากสิบเจ็ดสาขาเล็กๆน้อยๆมาแล้วมาถึงทำนบพระร่วงตรงนี้ทำนบพระร่วงตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นคันดินครับไม่ได้สูงมากแล้วท้ายสุดก็มาบูรณะ
อืม อ๋อเมื่อก่อนเป็นคันดิน อืม
โดยโดยกรมชลประทานกับกรมศิลปากรก็ทำเหมือนให้ใช้งานได้
เป็นทำนบพระร่วงนะฮะ
มากกว่าเดิมก็กลายเป็นเขื่อน เขื่อนดิน
อืม
ลำดับต้นๆของเมืองไทยด้วยซ้ำนะครับ
อืมก็คือสร้างบน
ในช่วงตอนในหลวงรัชกาลที่เก้าเราขึ้นครองราชย์เนี่ยพระองค์ท่านเคยเสด็จมาแล้วเข้าลึกเข้าไปอีกประมาณสี่กิโลซึ่งเป็นป่าต้นน้ำเลยว่า
ทำนบพระร่วงเดิมนะฮะ
พระองค์ท่านน่าจะได้รับแรงบันดาลใจในการจัดการน้ำในยุคต่อมาเรื่องโครงการในพระราชดำริต่างๆ